สวัสดีนะคะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ ในขณะนี้นะคะพี่น้องจ๋า5โมง45แล้วนะคะ มืดเชียวนะคะพี่น้องที่สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตเนาะเพราะว่าตอนนี้พักนะคะ พักคุณยายก็ เข้าห้องน้ำ นะคะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทานข้าว เสร็จแล้วก็คุยกับพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะเพราะเราพักแค่ 30 นาทีเนาะ วันนี้ก็เดินทางมาครบ 7 วันแล้วนะคะ ที่คุณยายทำงานเนาะเป็นเวลาครบ 7 วันวันนี้นะคะพรุ่งนี้อังคารพุธพฤหัสคุณยายหยุด จากนั้น ก็เป็นวัน holiday ของคุณยายรวมทั้งหมด กับวันหยุดก็จะเป็น 10 วันนะคะ คุณยายก็จะเริ่มเก็บกระเป๋าพรุ่งนี้เนาะได้อยู่บ้านนะคะ ก็เตรียมตัวเก็บกระเป๋า ยายจะไปเที่ยวนะคะ ก็อย่างที่ยายบอกเนาะว่ายายจะพา คุณตาไปพักผ่อน เนื่องจากว่า ท่านผ่าตัดหัวใจเนาะ เสร็จแล้วคุยกันตรงนี้ได้ยินเสียงเครื่องบินด้วยนะคะพี่น้องสนามบิน <laughs> ช่วง5โมงกว่าๆนะคะยายก็จะพากันไปเที่ยวเนาะจะเป็นที่ไหนนั้นพี่น้องต้องคอยติดตามนะคะ เพราะว่ายายก็อุบไปก่อนนะคะ เราจะไป holiday กันสองคน ถือว่าไปพักผ่อนนะคะ ให้คุณตาได้ไปเติมเต็มกับเขาเรียกอะไรอะให้แกได้สูดอากาศธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะเพราะหลังจากที่ผ่ามา ก็พักผ่อนยาวนิดนึงนะคะสำหรับคุณตาเนาะหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันนะคะ ส่วนวันนี้เราก็จะทำงานจนถึง4ทุ่มครึ่งนะคะยายจะเลิก4ทุ่มครึ่งหลังจากนั้นพรุ่งนี้ก็หยุดนอนพักผ่อนแล้วก็เก็บกระเป๋า เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางยายจะเอารถไปเองนะคะ ขับไปกันสองคนตายายนะคะ ค่อยๆขับไปเนาะ แล้วจะเป็นที่ไหนเราค่อยว่ากันนะคะ เสียงรถ เราจะไปที่ไหนเราค่อยว่ากันนะคะ คอยลุ้นนะคะ แต่ตอนนี้เข้าไปอยู่ที่รถก่อนนะคะยายก็พักอยู่ที่รถเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง เพราะว่าไม่ไปรบกวนที่อื่นนะคะยายก็อยู่ที่รถนะคะ รถนี่จอดอยู่นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินในรถแค่นั้นเองแล้วก็พ่อยายมีกาแฟมาด้วยเนาะโอเคนะคะ พี่น้องบอกเล่า90นะคะพรุ่งนี้ อยู่บ้านเตรียมตัวเก็บกระเป๋าแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางเนาะวันเสาร์นะคะยายจะออกเดินทางไปยัง ที่ที่ยาย จองโรงแรมไว้นะคะ จะพาคุณตาไป Holiday โอเคนะคะ Thank you for watching my video clip ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะ ยายไทยๆขึ้นรถแล้วค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ อยู่ที่ 8 องศาพี่น้อง สนามบินนานาชาติแฟรงก์เฟิร์ตที่ไม่เคยหลับใหลนะคะ โอเคนะคะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวเจอกันคลิปท่องเที่ยวสำหรับคุณยายไทยๆและคุณตานะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Bye bye. See you again next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ รักเนอ